ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกที่ไร้ขอบเขต เฮ้ย นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ฉันจำได้ว่าพวกเราอยู่ในห้างแล้วเรากำลังลงลิฟต์อยู่ไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
นั่นดิ
เอาแล้วมาไงเนี่ย
เอา
แล้วทำไมที่นี่เหมือนถูกทิ้งร้างมานานแล้วฉันว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีเกิดขึ้นที่นี่แน่ๆเลยอะ
เออดูเก่าเชียว เพื่อนมันมีป้ายติดอยู่อะ
มันเขียนว่าอะไรเนี่ย The show about to start
ฮะ
ฮะ
นี่คือเราโดนจับมาเล่นเกมโชว์อะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่ฉันคิดว่าโชว์กำลังเริ่มต้นขึ้นหมายความว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบโผล่ออกมาตอนนี้เหรอ
อุ้ย ออกออกไม่ได้
เขาห้ามปิดด้วยอะมันออกไม่ได้อะ
ฉันมีไฟฉายอยู่ติดตัวพอดีเลย
เห็นเป็น
โอ้แต่ประตูไม่ได้ด้วยเอามา
พวกนายเอามาหรือเปล่า
เอามา
แล้วเป็นคนบ้าอะไรมาเที่ยวห้างแต่พกไฟฉาย
เออนั่นดิ
ไอ้ถึงงี้สล็อต
ฉันพกตลอดเวลาอยู่แล้ว
สล็อต
ว่าไง
ตั้งแต่ฉันรู้จักกับนายไปเนี่ย
<chuckles>
อ้าวว่าไงเหรอ
<laughs>
ไฟฉายจะต้องเป็นปัจจัยที่6ถัดจากมือถือแล้ว
นายจะต้องพกมาตลอดเวลาจะไม่ได้พานายไปเจอผีตลอดนะเอาเป็นว่าตอนนี้เราต้องรีบหาทางออกจากห้างนี้ก่อนเพราะว่าดูข้างนอกนั่นสิ
อ๋อตลอดเลย
ยังกับ Silent Hill น่ะเฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยมีรถคันหนึ่งของใครไม่รู้อะ
<laughs> ข้างนอกนั้นมีรถคันเดียวเองนะ
เราทุบได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ ในนี้ก็ไม่มีอาหารด้วยทั้งที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะ มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ฮัลโหล
อุ้ย
สวัสดี
มี
ข้าว
ครับ
ใครอยู่ไหมไม่
คนหูปลาเลย
ทุกคนสวัสดีครับ
มีใครอยู่บ้างไหม นี่พวกเราหลุดมาใน backroom หรือเปล่าแต่ฉันก็ไม่เคยเห็น backroom ในด่านซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้เลยนะ
มันเป็น Backroom เวอร์ชัน2เหรอยังไงงงไปหมด
อัปเดตใหม่อัปเดตใหม่
ฉันคิดว่าไม่น่าใช่อ่ะนี่มันดูโหวงเหวงเกินกว่าที่จะเป็น backroom ถ้าเป็น backroom มันจะต้องมีตัวอะไรประหลาดมาแบบลากพวกเราแล้วดิ
อุ้ยฉันเดินสุดทางแล้วเหรอเพื่อน
แล้วมันมีทางออกไหมจุ๊บแจง
มันกว้างมากเลยนะ
เฮ้ย ตอนนี้มันมุดไปได้อ่ะ
มี มีรูหมุดรูหมุด
เฮ้ย
ข้างหน้ามาเร็ว
มุด
รูมุด
มาตามฉันมา
เฮ้ย
อย่างน้อยเราก็ลองไปที่หลังร้านดูเผื่อว่ามันมีทางที่จะไป เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันลิฟต์ดิ
ฮะ ลิฟต์เหรอ
ในร้านสะดวกซื้อมีลิฟต์แบบนี้ด้วยเหรอ
ฮะ
มีลิฟต์อยู่ในรูเลยนะบ้าหรือเปล่า
ได้ไง เอาไปด้วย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 
ฉันกดแล้วนะ
ก่อนเลยก่อนเลย
กดเลยจุ๊บแจง
โอเค
หวังว่า มันจะแค่ความฝันฝันร้ายๆที่พวกเราเจอนะ เฮ้ย
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีๆลิฟต์มันก็มีเสียงดังจืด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 แบบนี้
อุ้ยทำไมลิฟต์มันไม่หยุดอ่ะ
อย่าบอกนะว่าตอนนี้ลิฟต์มันกำลังจะตกจะพังหรือเปล่าจุ๊บแจลองกดเปิดอีกรอบสิ
ฉันกดแล้ว
เฮ้ยเสียงหยุดเสียงหยุดเสียงมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ยฉันไม่กล้าออกนะออกไปก่อนเลย
อ้าว
เฮ้ย นี่มัน
ออฟฟิศเหรอ
เป็นบริษัทอะ Film and Media Office
เฮ้ยบริษัทถ่ายหนังเหรอ
เอ๊ะ หรือว่า
Interliminality
ที่พวกเราอยู่ที่นี่
เฮ้ย
อาจจะเป็นโรงถ่ายหนังก็ได้นะทุกคน
<gasps> ฉันจะเป็นดาราว้าว
แต่เดี๋ยวทำไมเรามองข้างนอกไม่เห็นเลยอะที่นี่ติดฟิล์มมืดชะมัด
ใต้ดินหรือเปล่า
ฉันว่าเราลองดูแถวๆนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ฉันว่ามันแปลกๆกันนะ
เฮ้ยฝั่งนี้มีไฟตามฉันมา สวัสดีครับพอดีพวกเราหลงทางอะเฮ้ยทุกคนดูนั่นสิ
อะไรสีชมพูชมพูอ่ะ
มันเหมือนเป็นฉากในหนังเลยแฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะนั่นมัน
ตัวบ้าเลยนะ
ไม่รู้ดิ เหมือนกับ
เฮ้ยมันเดินนะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีศาจหรือเปล่า
มันเดิน
ตัวมันแขนขายาวมากเลยอะ
เฮ้ย มันเป็นหัวทีวีด้วยพี่ไม้แม่นายหรือเปล่า
อาจจะเป็นแม่ฉันตอนคลั่งหรือเปล่า
หรือว่านาย
แม่ฉันตอนคลั่ง
ฉันไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแม่นายนายบอกแม่นายได้ไหมว่าอย่าไล่ล่าพวกเราอะ
โอ้
ฉันว่าพวกเราควรรีบออกไปจากที่นี่แล้วนะ
ไหน
เฮ้ย
ฉันไม่เคยเห็นใครตัวสูงขนาดนั้นมาก่อนนอกจากSCP
คน ที่นี่มันสตูดิโอถ่ายหนังชัดๆนะ
อย่าบอกนะว่านี่คือ SCP เหรอ
ใช่บิกิสกรีนด้วยอะในนั้นมันเขียนว่าไงบ้างพี่โม
เขาเขียนว่าเขาถ่ายฉากโรงเรียน แล้วก็ถ่ายเสร็จแล้ว นักแสดงไม่รู้ว่าใคร แต่ว่า มันมีตัวตัวหนึ่งเขียนว่า The Strife แล้วเขียนรูปกระตาเยอะๆเออ
ลูกกระตา เออ
เฮ้ยข้างๆเขียนว่าอย่าขยับอ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวนะ
แล้วเขา
บอกว่าให้เราปิดไฟด้วยนะ
พวกนายดูยังไงเป็นลูกกระตาฉันดูเป็นแมงมุม
ฮะ
แมงมุมตรงไหนลูกกระตาชัดๆเลยอะ
ลูกกระตา
แมงสาบหรือเปล่า
เหรอ กล้องถ่ายหนังพวกนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้งานมานานแล้วด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ว่าข้างๆอ่ะมันมีป้ายเขียนว่าอย่าหยับด้วย
ฉันว่า ฉันไม่ขยับอยู่แล้วล่ะน่ะ
มันแสดงว่าเราต้องปิดไฟแล้วก็อย่าหยับเวลาเจอลูกตาเงี้ยเหรอ
โอเค
ฉันไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินไปสวนกับตรงนี้เราจะไปเจอห้องกับตัวที่มันใหญ่ๆยาวๆเมื่อกี้ไหมเนี่ย
ปิดไฟแล้วอย่าหยับ
แล้วนี่มันห้องฉากอะไรฉากอะไรอ่ะฉากอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
นี่มันเก้าอี้ไม่ใช่เหรอ
ทำไมมันใหญ่
มันใหญ่ไปเปล่ามัน
เก้าอี้บ้าอะไรใหญ่ขนาด
จังอ่ะ
ใหญ่มาเริ่มเลย
นี้อะ โอ้
อุ้ยมีกล้องเต็มเลย
ให้ตายเถอะนี่มันเก้าอี้ใหญ่หรือตัวเราค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆอะ
หน้าอะไรเพื่อนกดดูดิมีอะไรให้กดเปล่า
เฮ้ยมี ตรงนี้เหมือนกับ น่าจะเป็นอ๋อให้เราแก้ไขปริศนา
ว่าจะไหน
โอเคฉันจะพยายามเลื่อนสายไฟเป็นรหัสที่เขาคอยกำหนดไว้นะฉันจะลองแฮ็กข้อมูลดูเผื่อว่าประตูนี้น่าจะพอเปิดได้
สู้ๆ
เอาล่ะเรียบร้อย
เฮ้ยไปแล้ว
ประตูเปิด
เก่งมาก
เยี่ยม
ยอดนะ
เฮ้ยทุกคนนี่มัน
ฮะ
ห้องที่เราเจอตัวยาวๆนั่นนี่หัวทีวีอะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ญาติตามไม้นี่ห้องเนี้ย
ว่าแต่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วอะ รีบไปเถอะรีบไปเถอะ
สวัสดีครับ
เร็วๆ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 รีบเข้ามาสิฉันปิดก่อนนะ
เดี๋ยวถ้ามันจะไปเนี่ยมีทางเดียวนะคือมันเข้าลิฟต์ <laughs> มันเข้าลิฟต์
เอ้าเออ
อย่างน้อยลิฟต์น่าจะพาเราไปชั้นอื่นอะที่ไม่ใช่ชั้นนี้
นี่ เฮ้ยมันไม่ได้มาชั้นเดียวกันเหรอ
ฉันรู้สึกมึนหัวทุกครั้งเวลาเราขึ้นมาบนลิฟต์อะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้ลิฟต์จะพาเราไปชั้นไหน
ชั้นไหนก็ได้ที่ไม่มีตัวนั้นอยู่อ่ะฉันคิดว่าเราน่าจะรอดแล้วนะ
เอออย่าไปชั้นเดียวกันก็พอ
ฉันก็ไม่เอาเหมือนกันอะ
น่าชั้นเดียวกัน เฮ้ยลิฟต์อยู่แล้วลิฟต์อยู่แล้ว
เฮ้ยลิฟต์หยุดแล้ว
สวัสดีครับ
ว้าว
อะไรอะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
โอ้ยมืด
safe
ตอนนี้
เชียว
zone
พวกเราอยู่ที่ไหนเหมือนว่าเขาจะเขียนว่าเป็น
โอ้
safe zone นะ
จริงหรือเปล่า safe zone จริงหรือเปล่า
แสดงว่าตรงนี้ปลอดภัยอุ้ยแต่มืดมากเลยถ้าเปิดไฟก่อนนะ
ไม่รู้แฮะ เปิดไฟเปิดไฟทุกคน
ทุกคน
ฮะ
ว่าไง
ฝั่งนี้มีประตูล็อกอยู่
เอาแล้วนายจะไปประตูล็อกทำเพื่อ
ไม่ประเด็นมันอยู่ไอ้ตรงแผงนี่นายกดดูดิ
โอ้
โอ้โหแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่ารหัสประตูมันคืออะไรอะ
A B C D คือ
A 1หรือเปล่า
เราน่าจะต้องไปตามหานะเพื่อน
B คือ 2 C คือ3แล้วก็ D คือ4ป่ะล่ะอะง่ายๆ
โอ้โหมั่วๆอย่างนี้เลยเหรอ
ฉันว่าเราต้องหารหัสผ่านก่อนนะฝั่งนู้นมีประตูที่เปิดได้อยู่
ใช่ ฉันว่ามันมีรหัสผ่านซ่อนอยู่แถวนี้นะเราต้องไปหา
แต่ฉันไม่แน่ใจว่ารหัสผ่านมันจะแบบเชื่อถือได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่
ใช่
Stay out of its light เขาบอกว่าให้เราอยู่ห่าง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แสงของมันอะไร
เฮ้ยไฟชมพูข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
ไม่เห็นได้ยินเลยเลย
ไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลยพี่กิต
เมื่อกี้ผมเห็นไฟชมพูข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวนี่ไง
โอ้ยหลอนแล้วนี่
เฮ้ยโอ้ยฉันได้ยินฉันเห็น
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
มันตัวอะไรอะ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
พี่ไม้
นี่ไง
แม่นายจริงๆด้วย
แม่จ๋า
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ไม่ฟังฉันแล้ว
ไม่ของแม่นายดิว่าพวกเราโอ้โหแล้วทำไมตัวมัน
แม่ไม่ฟังฉันแล้ว
ไปคุยพี่ไม้ออกไปคุย
เป็นเลื่อมขนแบบนั้นอะ
ออกไปคุยหน่อยพี่ไม้
ไอตัวนี้มันคือตัวที่เป็นหน้าลูกตา
จะบอกว่า
ไอ้
ที่เขาบอกว่าการถ่ายหนังอะที่มีลูกตาคือตัวนี้หรือเปล่าเดอะสไตล์
ตอนที่แม่ฉันโมโหเนี่ย
ใช่
อะไรของนายอะ
The Strife ที่แปลว่าแบบตัวขัดแย้งอ่ะ
เออ
แล้วเนี่ยไอ้คำเตือน
แต่คิดว่าตอนนี้พวกเราต้องแยกย้ายกันเพื่อไปหารหัสก่อนนะไม่งั้นไอตัวนั้นมันไล่ล่าเราแน่
โอเค หาเถอะเพราะฉันจะบอกว่าแม่ฉัน ทิ้งฉันไปตั้งแต่เกิดแล้วก็เขาเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
อ๋อถ้าเป็นฉันฉันก็ทิ้งนายอะฉันพูดตรงๆ
แสดงว่า
เออฉันก็ทิ้งแม่เหมือนกัน
เอ้ยมันอยู่ ฉันเดินตามหลังมันอยู่ฉันเดินตามหลังมันอยู่
โอเคโอเค
ใคร
มันไม่เห็นเหรอ
ใครวิ่งตรงไปจากทิศหน้าห้องบ้างครับ
ฉันเปล่าฉันอยู่กับพี่กิตตอนเนี้ยโอ้ยแล้วห้องที่ฉันกับพี่กิตอยู่กันแดงเดือดเลย
ไม่เอา มาตกใจหมดเลย
อ๋อจะบอกว่าตอนนี้อยู่กันครบหมดเลยยกเว้นชาโม่
นั่นแหละมันไปตรงนั้นแล้ว มันไปแดงๆมันไปแดง
ถามจริง มิกิเอ้ยฉันเห็น
เฮ้ยมาแดง
ไอ้
แล้วมันมาทางแดงจริงๆด้วยพี่กิตวิ่ง
ไอ้ อุ้ย
เฮ้ยยังไงมาเปล่า
ๆมันไล่ผม
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันจะไปข้างหน้า
มันตามใครไม่รู้
เฮ้ยแต่ไม้ตัว
มันไล่ผม
พี่โมไปแล้ว
จริงเปล่า
ตัวจริงดิมันมีตัวปลอมไหมเหรอ
พี่โม นายพยายาม ล่อมันไปนะพวกเราจะหารหัสอะ
รออยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้ฉันเห็นนะพี่ไม้มันอยู่ไหนอะ
เออ ไม่รู้ อุ้ยชมพูอ่ะเพี้ยวเพี้ยว อุ้ย
อย่าตามเข้ามา
อย่าตามฉันมา
เอาผมโดน
เฮ้ยเจนเจอแล้วที่หนึ่งพี่เดี๋ยวเจนไขรหัสให้
โอเคโอเค
เฮ้ยทำไม
เดี๋ยว
ตอนนี้มันตามฉันอยู่มันตามฉันอยู่ อย่านะอย่านะ โถ่
จะบอกว่าเหมือนมันไม่ให้เราผ่านอ่ะมันส่งเรากลับมาที่จุดเริ่มต้น
ก็นั่นน่ะดิ
อุ้ย
โอ้
ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องของ jubjangch ด้วย
ใช่ jubjangch อยู่ข้างหลังเรา
แจงโดน
jubjangch กลับมาแล้ว
ฉันกำลังไข่เลยนายล่อให้ฉันหน่อยดิ
เราต้องพยายาม
เอื้อ
ไม่ไปอยู่ในลำแสงสีชมพูของมันนะแล้วฉันอยู่แล้วอ่ะ ฉันอยู่ในลำแสงของมันเรียบร้อย
อ๋อ safe zone แล้ว
เฮ้ยอย่างเงี้ยคือเราอยู่หลัง
ไปแล้ว
โอ้พี่ไม้
กำแพงแต่ว่าเราโดนแสงตายอ่ะ
ถอยไปชมพูมากเลยตอนเนี้ย
โอเค
คือจะบอกว่าจากที่ฉันโดนมั่วไปหนึ่งทีเนี่ย
ยังไงพี่โม
แค่มันเห็นนายอ่ะ ก็คือ มันวิ่ง
ตุยแล้วเหรอ
มันวิ่งจนสุดอ่ะ
พวกนายรอให้หน่อยนะฉันกำลังไข
ใช่มันเอาสุดเลย
ขายเลยขายเลย
แต่ประเด็นคือฉันไม่เห็นตัวมันนะ
พี่เจอรหัสบ้างไหมอะ
ว้าไม่เจอเจอแต่มันเจอแต่มัน
โอเคฉันเจอด้วยอ่ะ
อย่าลากมาโอ้โหฉันตายฉันเจอสองที่ฉันไขไม่รอดสักที่เลยอ่ะเพื่อน
จะบอกว่า
เฮ้ยฉันแอบอยู่ตรงมุม
ทางเดียวที่นายจะวิ่งแล้วรอดได้เนี่ย นายจะต้องวิ่งเข้า
คือ
safe room เท่านั้น
โอ้ my god jubjangch มันยังอยู่ไหมอะ
อยู่เมื่อกี้จะเห็นสีฟูข้างหน้าเลยนายวิ่งฉีกมา
ซ้ายเหรอ
ขวาฉันวิ่งขวามานิดนึง
เอ้ผมเจอเก้าอี้นี่คือทำอะไรได้อะอ๋อ ฉาก
มันเป็นแค่เก้าอี้สวยงามเฉย
ห้องแดงๆนั่นมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยผมได้แล้วรหัสนึง
ไม่รู้ คืออะไรพี่หมอ
โอ้
บีบอยเท่ากับ3ช่วยจำด้วย
B เท่ากับ3โอเค
เฮ้ยแป้งระวังข้างหลัง
เฮ้ย โอเคจ้า โอเคจ้าฉันเจอนะ
ทำไม
อะไรเลยเอาวะ กำลังไขรหัส
ฉันใส่ละ B เท่ากับ3
อืม
ตอนนี้ฉันใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะ B เท่ากับ3
อุ้ย
โอเค
โอเค <laughs> มีเพื่อนเราโดนกินหน้าห้อง
บางทีฉันก็อยากเตะแม่ตัวเองนะ ไหวละ
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา
เออ หน้าห้องกระโดดนะบอกเลย
โอเค โอ้มันเดินผ่านมามันเดินผ่านมาพี่มาย่องพี่มาย่
ยอดแล้วมันรอดจริงเปล่าเนี่ย
อย่อแล้วมันจะไม่เห็นน่ะ
ใช่เหรอเฮ้ยนี่กลยุทธ์
ฉันรู้สึกได้ว่ามันไม่เห็นเรา โอ้โห
ใหม่
นั่น
ไม่เห็นนะ
มันเดินไปต่อหน้าต่อตาฉันเลยลำแสงพิสดาร
เมื่อกี้ผมกับตะไม้เจออยู่ห้องนึงอะแต่ว่าตายก่อน
ใช่ผมตายแล้วผมกำลังไข
ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ห้องไกลๆนะ
เฮ้ยมันมา
โอ้โห
โอ้โหเสียงคำรามหึมหึม
โอ
สวัสดีจอ
คิดว่าทางรอดที่สามารถรอดได้นะก็คือนาย
้
ห้องนี้ห้องนี้
ต้องจุกหลบแสงมันอะ
ฉันยังไม่รู้เลยว่ารหัสมันหน้าตาเป็นยังไงหรอ
ห้องนี้
มันเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์
มันเป็นเครื่อง
มันจะเป็น
ติดกำแพงอยู่
คอมเลย
คอมแผงดำ
โอเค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 
มันอยู่ตามซอกตามหลืบแป้งต้องหาดูดีอุชาโม่หวัดดี
ฉันพยายามดูซอกดูหลูปทุกหลูปเลยนะ
สวัสดี
พี่แป้งหนีไปอย่าไปทางนั้น
เนี้ย โอเคได้พี่กิตหนีไปอย่าไปทางนั้น
หนีก่อนละ
แป้งอยู่ไหน
ฉันอยู่กับจอ
นายกลับมาห้อง safe room ได้ไหม
ได้เพื่อนอุ้ย
คือต้องตายเหรอ
โอ้โหฉันเห็นมันกำลังเดินไปในห้อง
วิ่งมาก็ได้
safe room พี่โมแถวนี้ไม่ปลอดภัย
ใช่ใช่ ใช่ฉันอยู่ในห้อง safe room
แล้วนายจะล่อฉันไปทำเพื่อ
ไม่ฉันจะพานายไปไขเครื่องนึง
โอเค
จุกจุกจ้า
ฉันเจอแล้วรหัสตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่
เออนายกดเลย
ไหนกดเลยเฮ้ยมันมา มันมาเพื่อนมันมามันมามันมา
แป้งมันมาข้างหลัง
ไม่นะฉันกำลังจะโดนเหรอ
ก็บอกแล้วว่ามันมา
พี่โมนายพาฉันไปหน่อย
อันนี้
เดี๋ยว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 แป๊บนึงให้มันไปทางอ่ะ
<sighs>
โอเคนายนำไป
นายเห็นประตูที่สองป่ะประตูที่สอง
ตัวที่สองโอเค
เออเข้าไปประตูนั้นแล้วดูขวาไว้ดูขวาไว้เข้าไปแล้วดูขวาไว้
ตะกิดถอยไป
ดูขวาไว้นะ
เออเจอป่ะ
ไม่เจอ
เอ๊ะ
มันมา
เอาแล้วเคคือไม่เจอหมายความว่าไง
เออ
อ๋อเจอแล้ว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 
มาห้องนี้
นั่นแหละนายไขเลย
โอเค
เฮ้ยไอตัวบ้ามันนี่ ฉันล่อมันแล้ว
มันต้องมีคนล่อมันต้องมีคนล่อเออฉันโดนละแบบ
มันนี่เก่งจริงก็ตามไม่ทันเด้ วู้ฮู้
พี่โมอย่าไปหลอกล่อมันดิ
โอเคฉันเจอละ ตอนนี้ฉันพยายามไขรหัสอยู่
นายได้รหัสยัง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยรหัสอะ
เร็ว
แล้วรหัสมันแบบว่า ไขยากมากเพื่อนฮึบฮึบ
ใช่ฉันลองไข่แล้วไข่ยากจัง
วุดวือวุดวือวุดวือมันวุดวือ
เรียบร้อย รหัสคืออะไรอะ
Back กด back ออกมา
มันกำลังเดินไปทางห้องแดง
D dog เท่ากับ 9
โอเค เราเหลืออีก
เอ๊
เอา
สองตัว
ะ D dog เท่ากับ 9
ใส่ให้แล้วใส่ให้แล้วเหลืออีกสองตัว
อ้า ยหุยหุยหุย
โอเคเราต้องหาอีกสองตัวสินะอุ้ยมันมาหาฉันมาฉันวิ่งอยู่
ที่ผม
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกหายแค่ตัวเดียวแล้วอีกตัวหนึ่งรันเอา
ตะกี้ ตะกี้ผมได้รหัสแล้วแต่ว่าตาย
ได้ไม่ได้ ไม่ได้
หมด
ไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ลองแล้ว
ช่วยด้วย
โหดเกิน
พี่ไม้หนีไป
หนีอยู่โอ้จุ๊บแจงโดนแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นายต้องหาให้ครบสี่ตัว
เมื่อกี้ฉันเจออยู่นะเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่แถวๆนี้ ต้องพยายามหลอกล่อไม่ให้มันมาให้ได้อะไม่งั้น ว้ายฉันรู้สึกเหมือนอันตรายภัยอันตรายที่อยู่ใกล้ตัว
โอ้อะ
ไปแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เอา
พี่โมจัดไป
มันอยู่ในห้อง มันอยู่ในห้องโถงสีน้ำเงินโอ้โหแต่ผมเจอมัน
โอเค
แต่ผมเจอมัน
ขอให้นายไปสู่สุคติ
ละก้อย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อันแก้ปริศนาแล้วตายทุกทีเลย
ฉันโดนเฮดบัตจนหัวบวมหมดแล้ว
เมื่อกี้ฉันจำได้ว่าฉันเจอมันแถวแถวนี้นะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอ๋อไม่ใช่อันนี้ไขไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่แถวนั้นมันอยู่แถวนั้น
ต้องมีอีก อยู่แถวไหนแถวฉันเหรอ
ใช่
ตามผมมาทำพรือ
ผมไปคนละทางผมไปคนละทาง
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
Turn off the light เออ
เกี่ยวมันเห็นเราก็คือ จบเลย Jubjangch
เครื่อง
jubjangch
ฮะ
คอม
มานี่ถอยมาดิ นี่มีเครื่องนึง
มันเห็นเรามี
เดินไปห้องแดงมาเดินไปห้องแดง
มันมีวิธีรอดอยู่นิดนึงคือต้องวิ่งโยกอ่ะ
ซ้าย เดี๋ยวฉันล่อมันเองมานี่ มานี่ดิเอื้อ
พี่โมล่อก่อน
พี่โม นายล่อได้แบบน้อยนิดมากกับเพื่อน
เอาตายแล้ว ตายแล้ว <laughs>
ฉันสะดุ้งเลยทำไมนายไม่บอก พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้ง
ทุกอย่าง
ไหนกันเนี่ย
ต้องไปตรงนั้นน่ะ
มันเกิดขึ้นเร็วมาก อุ้ยมันอยู่
พยายามหาอยู่ฉันพยายาม
ไม่มันอยู่ มันเฝ้าเครื่อง
เฝ้าเครื่องเลยเหรอ
เออมันเฝ้าไอ้เครื่องนั้นอะ
หาอยู่แถวนี้ไม่มีแล้ว
พี่แป้งพี่แป้งมานี่พี่แป้งมานี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไปไหนแล้วล่ะ
ตอนนี้ฉันไขไปเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไปแล้วเฮ้ยมันอยู่
พี่แป้งตามแจงมา
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
นั่นแหละ
ล่อมันเดี๋ยวฉันล่อเอง
ฉันอยู่ห้องแดงตอนนี้ฉันอยู่ห้องแดง
มาตามมาตามมามาตามมามาตามมา
ในห้องแดงมีไหมในห้องแดงอะ
มันจะเป็นไฟ
ไม่มี
สีน้ำเงิน
ไปเลยจะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเออ
ห้องเดิ นถัดจากห้องแดงไปหาห้องน้ำเงินให้ได้
โอเคฉันเหมือนฉันจะเจอไฟสีชมพู
อ่ะอ้าว
โอ้โห
ไปยัง
ไอชมพู
พี่แป้งมาตามแจงมาพร้อมนะ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 ชมพูเชียว
พร้อม
โอ้กำลังแก้
มา
แหลน
เลยเจอ
เบาๆเบ
ไปแล้วไปแล้ว
เจอ
เฮ้ยระวังพี่โมลากไปพี่โม
าๆ
มาเดี๋ยวลากไปให้
ลากไป
แก้มเธอนั้นชมพูกว่าใคร
เดี๋ยวลากให้
พี่โมลากไปไกลๆนะ
มานี่
โอ้แก้มน้องนาง
มา
พร้อมนะพี่แป้งหนึ่งสองไป
ไป
ไปเร็ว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 
เฮ้ยมันหันกลับไปแล้ว
จุ๊บแจ๊กมันหันกลับมาแล้ว
เฮ้ยมันตามผมมันตามผม
ฉันไม่มองแจง
เฮ้ยมันตามพวกคุณไปแล้วผมล่อมันไม่อยู่
เร็วพี่แป้งมาเร็ว พี่แป้งมา
เฮ้ยจุ๊บแจ๊ก
ผมล่อมาให้พี่โม่
ใจเย็นใจเย็นพี่แป้ง
ต้องซิกแซกหน่อยจุ๊บแจ๊กต้องซิกแซกหน่อย
ช่วยหน่อย ไม่ผมล่อให้แล้วเออ
ตรงนี้เหรอห้องเขียวเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้พี่แป้งกดเดี๋ยวแจงดูให้
โอเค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 
ลวนลวน
จุ๊บแจ๊กไปล่อมันไปที่อื่นนะเดี๋ยวฉันไขเอง
ไม่อย่าไปทางนั้นไม่
อ้อ ตายแล้ว
ปึ๊บ สวยแล้วไงสวยแล้วไง
ฉันรอให้อยู่ฉันรอให้อยู่
ยังได้อยู่พี่แป้งยังได้อยู่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงรออยู่
เหลืออีกสองตัวอีกสองตัว
เร็ว
ฉันเหลืออีกสองตัวแป๊บเดียวฮึบ
เร็ว
ฮึบ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เบอร์อะไรเบอร์นะ
คือ
A เท่ากับ5
A5 นะ
A5 โอเค
โอเคเหลืออีกตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย
โอเคฮะเหลือ C แล้ว C
เหลือแค
ครบหรือยังครบหรือยัง
ที่
เหล็กตัวหนึ่ง
เหลือ C เหลือ C
อีกตัวนึงอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
โอ้ยตัวนี้อยู่ไหนอะ
เราหา
ฉันหาคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งไม่เจอเนี่ยตอนนี้
แจงมันอยู่งั้นนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าวชมพู
นายต้อง
อ้าวชมพู
บางทีนายต้องดูตามซอก
ถ้ามันจะมีตามซอกด้วยนะ
โอเค A เท่ากับ5เท่ากับตอนนี้เราเหลือแค่ C นะ
เออ
ใช่
ใช่
ฉันละ โดนมงจนด้านชา
มีใครเจอหรือยังมีใครเจอหรือยัง
เราหาเครื่องอยู่
เจอเครื่องอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่แถวไหน
ถ้าเกิดออกจากห้อง safe zone คือวิ่งตรงมาจุดประตูเลยประตูสุดท้ายเลย แล้วผมก็โดนอะ
ว้า
ฉันได้ยินเสียงคนกรีดร้อง
โอ้ไม่
<laughs> ใกล้ใกล้ใกล้เลย
ไม่
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยแต่มันอยู่นั้นนะสล็อต
ไม่ กลับเข้ามาก่อน
แล้วเครื่องสุดท้ายมันอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
โอเค
บอกแม่นายดีว่าขอสงบศึกแป๊บนึง
แต่นึงสิคุณแม่จำไม่ได้แม่จำฉันไม่ได้แล้ว
มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เราออกไหมโอเคมันไปละ
ย่อฉันจะลองย่อดู
เฮ้ยมันหายว่ะ
ไปแล้ว
ข้างหน้าชมพูนะแป้ง
สุดประตูนะสุดประตูนะ
อยู่ประตูเลี้ยวเข้าไป
มาเถอะฉันล่อไปทางอื่นเอง
อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้าย
แล้วมันอยู่ไหนอะ
อยู่ฝั่งซ้าย
มานี่มันอยู่นี่
นี่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกดแล้วช่วยกด
นี่มานี่
โอเคโอเค
มันตามฉันมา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 
อ้าว
เอาเลยเลยมันตามพี่มาอยู่พี่จุ๊บแป้ง
โอ้ย
ไว้มาผมรอต่อผมรอต่อ
เออช่วยกันล่อช่วยกันล่อมีคนขายคนหนึ่งพอแล้ว
ฉันขายด้วยตอนนี้ฉันขายด้วยฉันขายด้วยกันหมดเลย
อ้าว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วฉันได้แล้ว
อะไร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 
โอเค4เท่ากับ4
ไปกลับ
4 ที่ 4ไปกลับ
วิ่งไปเร็ว
4เท่ากับ 4แล้วแล้วด่วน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 
กลับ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 ผมกลับแล้วผมกลับแล้ว
เร็ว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 
มันมายัง
อยู่
จุ๊บแจง
ทันทันทัน
หลังคุณนายอยู่หลังคุณนาย
แล้ว
เออ
โอ้
โอเคซอมบี้เลยนะซอมบี้เลยนะ
ติดเลย
กว่าจะได้ใส่เลยใส่เลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดแล้ว
ให้ตายเถอะทำไมพวกเราต้องมานั่งหนีไอ้หัวทีวีอะไรนี้ด้วยเนี่ย
5 3 4 9
โอ้
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้มีแผ่นฝ้าหลุดออกมาด้วยแฮะ
โอ้ย
แมว
สงสัยลืมทาครีมกันแดด
แมววิ่งแมววิ่ง
สล็อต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 
ป้าเชียร์ ฮะ
จ๊ะว่าไง
เนี่ย กลับมาดูดิ เอามันไปแล้วเหรอ เมื่อกี้มันมองอยู่หน้าประตู
มัน
safe zone ตรงนู้นอ่ะ
โหมันมองอยู่แล้วก็มันติดใจพวกเราอะ
เออ
ไม่ใช่เขาอะไรตาไม้ไงอะไรไงอะไรตาไม้อะ
อ่า
เออพวกเรารีบไปเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วข้างหน้านี่มันพรมสีแดง แล้วมีรูเหมือนคล้ายๆกับเป็นเขาวงกต ว้าวมีไฟด้วยแสดงว่าอาจมีใครบางคนอยู่ในนั้นก็ได้ทุกคนตามมา
ดีจัง
ทางออกหรือเปล่า
เฮ้ยลิฟต์
เฮ้ยลิฟต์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 ฉันว่าลิฟต์ตัวนี้แหละน่าจะเป็น
อะไรรู้
วู้ฮู้
ทางออก ไปเถอะไปเถอะ
ในสุดก็จะทางออกแล้ว
ไปเลยไปเลยเย้
แล้ว
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบายอุ้ย
อ้าว
We'll be right back ฉันว่ามัน
อะ
ลิฟต์มันพาพวกเรามาอีกที่หนึ่งแล้วอ่ะ นี่มันไม่ใช่หนทางออกเลยมันเหมือนเป็นประตูลิฟต์ที่ไม่มีวันสิ้นสุดเลยอ่ะ
ลงลึกกว่าเดิม
เพิ่มเติมคือฉันคิดว่าเราน่าจะเจอตัวอื่นโอ้โห มีจดหมายด้วยอ่ะ
หมายว่าฮะ
Don't go มีคนบอกว่าไม่ให้เราไปแต่เขาขีดค่าคำว่า don't ไว้อ่ะ ดูดิ